เพื่อนเอ้ย นี่มันเหมือนเป็นเรื่องตลกเลยนะ รีดซึ่งเป็นเพื่อนทหารรับจ้างหัวเราะเบาๆกับตัวเอง ขณะมองดูการเตรียมภารกิจของ Blue Flame ในปัจจุบัน Blue Flame มีบูสเตอร์ขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่ที่ด้านหลัง โดยมีอุปกรณ์เป้สะพายหลังแบบปกติลดระดับลงมาที่บริเวณเอว ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ Astray ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ด้านหลังได้ ในขณะที่ยังคงรักษาฟังก์ชันการใช้งานของกระเป๋าเป้ไว้ได้ เมื่อเทียบกับระบบ Striker System ของ Alliance ซึ่งเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ขัดขวางการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานกระเป๋าเป้ตามปกติ Astray ถือว่าเหนือกว่า ถึงกระนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในภารกิจนี้ก็มีขนาดใหญ่กว่าที่ควรจะเป็นมาก จรวดที่ติดอยู่ด้านหลังของ Blue Flame นั้นสูงกว่าตัว Blue Flame เองหลายเท่า รีดพูดถูก จรวดขนาดมหึมาที่อยู่บนหลังมัน ดูเหมือนเป็นของที่นักแสดงตลกแต่งขึ้นมาเลย ราวกับว่าพวกเขาจะจุดไฟจรวด แล้วมันก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วระเบิดเป็นดอกไม้ไฟ ไกเคยดูหนังเรื่องแบบนี้มาบ้างตอนเด็กๆ แต่ไกกลับไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะหัวเราะ เขาคือคนที่ต้องใช้เครื่องนั้นในภารกิจต่อไป ไม่มีใครหัวเราะเยาะความโชคร้ายของตัวเอง ภารกิจคือการดึงข้อมูลจากเรือทดลองความเร็วสูงไร้คนขับของบริษัทแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นมันกำลังบินหลุดการควบคุม เชื้อเพลิงหมดจึงไม่สามารถเร่งความเร็วได้อีกต่อไป แต่มันก็เร่งความเร็วได้มากพอที่จะไม่หยุด บริษัทได้ทุ่มเงินไปมากกับการทดลองครั้งนั้น พวกเขาจึงพยายามเอาข้อมูลกลับมาไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม ถ้าพวกเขาได้ข้อมูลมา พวกเขาก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบเดิมซ้ำได้อีก ยานทดลองกำลังโคจรรอบระบบสุริยะในวงโคจรรูปวงรี ดังนั้นระยะเวลาในการติดต่อจึงค่อนข้างจำกัด ถ้าพลาดโอกาสนี้ไป พวกเขาจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสอีก เมื่อคำนวณความเร่งความเร็วแล้ว เขาจะยึดติดกับเรือทดลองณจุดที่กำหนด จากนั้นจึงดึงข้อมูลที่ต้องการ ส่งผลให้ภารกิจสำเร็จ ชิ ไกสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเตือนดังลั่น ชั่วขณะหนึ่ง ราวกับหมดสติ เขาไม่เคยเจอกับความเร็วที่พุ่งทะยานที่เร็วขนาดนี้มาก่อน เขามองดูแผงควบคุมตรงหน้าเพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สายตาของเขากลับพล่ามัว อาจมีเส้นเลือดคาปล่อยในลูกตาแตกก็ได้ ไกถอดแว่นกันแดดที่เขาใส่เป็นประจำออกเพื่อฟื้นฟูการมองเห็นที่สูญเสียไป ในที่สุด ระบบควบคุมก็เลือนรางลง เสียงเตือนดังขึ้นเพื่อแจ้งว่ายานทดลองกำลังเข้าใกล้ ไก่ควบคุมยานของเขาด้วยปฏิกิริยาตอบสนองแบบผู้ประสานงาน ขั้นแรกเขาชะลอความเร็วลง ทั้งหมดนี้คงไร้ประโยชน์ถ้าเขาแซงเป้าหมายได้ เขาปรับเครื่องผลักดันไปไกลขึ้นและเข้าใกล้ยาน ยานทดลองที่ปรากฏขึ้นใกล้ๆ ดูเหมือนกำลังหยุดนิ่ง ภาพลวงตาที่เกิดจากความเร็วสัมผัสของเขา ถ้าเขาสัมผัสกับวัตถุอื่นด้วยความเร็วนี้ ทั้งสองจะถูกทำลาย การตายขณะหัวเราะก็ดีนะ แต่ฉันไม่อยากมีใครมาหัวเราะเยาะฉันตอนที่ฉันตาย ใกล้บ่นพึมพำกับตัวเองในห้องนักบินของบลูเฟรม จากนั้นก็เริ่มรวบรวมข้อมูล แขนของบลูเฟรมยื่นออกมาและสัมผัสกับเรือทดลอง เนื่องจากความเร็วได้ถูกปรับให้เท่ากับความเร็วของเรือ จึงสามารถสัมผัสได้โดยไม่มีแรงกระแทก เพื่อภารกิจกู้ข้อมูลครั้งนี้ ไก่จึงได้ทุ่มเทความพยายามติดตั้งบูสเตอร์ขนาดยักษ์เข้ากับบลูเฟรม ยานความเร็วสูงทั่วไปคงไม่สามารถกู้ข้อมูลได้ แต่ mobile suit มีแขนที่สามารถทำงานแม่นยำเทียบเท่ากับมนุษย์ได้ แน่นอนว่านักบินจะต้องมีทักษะในการสนับสนุนสิ่งนี้ ไก่รวบรวมข้อมูลจากคอมพิวเตอร์หลักของเรือความเร็วสูงเสร็จภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที เขาค่อยๆ ถอยห่างจากเรืออย่างระมัดระวัง ถ้าเขาชะลอความเร็วมากเกินไป การปะทะกับเรืออาจนำไปสู่การเกิดหายนะได้ บูสเตอร์บนหลังของบลูเฟรมหยุดทำงานและดึงมันถอยหลัง ในขณะที่เรือความเร็วสูงที่ดูเหมือนว่าจะก็เร่งความเร็วขึ้นและหายไปจากสายตาของไก่ ความน่าจะเป็นคงบอกได้ว่าเรือความเร็วสูงลำนี้ จะไม่มีโอกาสได้ถูกมนุษย์จับได้อีกต่อไป มันได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้คือมันบินหายไปในความมืดมิดดำสนิทของอวกาศ และไม่ปรากฏตัวให้เห็นอีก แล้วเจอกัน ไก่กล่าวคำอำลาเรือที่หายไปจากสายตาของเขา แต่เรือก็ไม่ตอบรับ ไก่ไม่มีทางรู้เรื่องนี้แต่ในที่สุดแล้ว เรือความเร็วสูงลำนั้นก็จะถูกพ่อค้าขยะเพียงคนเดียวเก็บไป แล้วนำเรือลำนั้นไปเล่นกับกองทัพพันธมิตร และนำส่งวัคซีนให้กับโคโลนี บางทีเรืออาจจะรู้เรื่องนี้ และนั่นเป็นสาเหตุที่มันไม่กล่าวคำอำลาตอบ